สวัสดีจ้ะทุกคนปนัดนะ พร้อมมากเลยวันนี้พร้อมเข้าป่า เข้ามานานแล้วล่ะ แต่ว่าป่าไม่เจออะไรพิเศษเลย ยังไม่เจอเห็ด เจอแต่คลองน้ำ เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งนู้น แล้วก็ทะลุอ้อมไปนู่น ดูว่าจะมีเห็ดมีอะไรให้เห็นไหม เห็นคนอื่นก็ไปเก็บเห็ดแล้วก็อยากจะ เก็บมั่งแต่ป้าก็ไม่ได้เข้าลึกนะ ยังมองเห็นรถอยู่ ก็เจอแต่คลองน้ำแบบนี้แหละ คลองน้ำเล็กๆ ลืมเอา ไมโครโฟนมาไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า แต่ก็จะพยายามพูดให้ดังแล้วกัน แมงเยอะมากเลยอ่ะ แต่เห็ดนี่ยังไม่เห็นนะ ยังไม่มีวี่แววเลย มันอาจจะไม่โดนแดดส่องก็ได้นะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะไม่มีเชื้อเห็ด เพราะเขาบอกว่าถ้าตรงไหนที่มันมีเชื้อเห็ด มันถึงจะมีเห็ดให้ให้ เกิดมาให้เก็บ สวยนะ ต้นไม้ไอ้ต้น จะบอกว่าต้นไม้มันก็ไม่สูงนะ มันน่าจะเป็นต้นดอกหญ้ามากกว่า สวยดิ ใบยังกระกีบดอกไม้เลยสี่แฉก เยอะ ก็จะมีเฟิร์นแบบนี้เยอะมาก ส่วนต้นนี้ เป็นสะเดาฝรั่ง แต่ไม่เก็บนะ เห็นมันมีน้อย ไม่อะป้ากินแล้ว มันถ่ายท้องอะก็เลยไม่ค่อยชอบ ส่วนใหญ่แถวนี้จะเป็นป่าเฟิร์นเนี่ย แล้วก็ยุงตัวใหญ่ๆ กัดและหางคิ้ว เดินคู่ไปกับลำคลองเล็กๆเนี่ย หาที่ข้ามก่อน นู่นต้องเดินอ้อมไปนู่น เดี๋ยวจะข้ามไปตรงนี้แหละ ค่อยๆไป ตามหินเนี่ย เพิ่งเจอเห็ดนะ แต่ป้าไม่รู้หรอกนะมันเป็นเห็ดอะไร มันแข็ง ดึงดูหน่อยคงไม่เป็นไรใช่ไหม หน้าตาเป็นแบบนี้ ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้ อย่างน้อยก็ได้เห็นเห็ดแล้วเนาะ เข้าป่า ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วเพิ่งจะเห็นแต่เห็ด เหนียวมากเลย โอ้ดึงไม่ออก ป้าไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเห็ดอะไร คิดว่าคงจะกินไม่ได้ กล้องสั่นไม่ใช่อะไรนะปัดยุง ยุงมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ย กัดซะน่ากลัวเลย ลืมทาไอ้ยากันยุงมาด้วย เจออีกหนึ่งดอกแต่ อุ้ย อ๋อ อันนี้เห็ดไส้เดือน อันนี้กินได้ ใช่ไหมเนี่ย ทำไมไม่มีวงแหวนล่ะ ชักไม่แน่ใจแล้ว ขอโทษนะที่ถอนขึ้นมา ดมกลิ่นดูไม่น่าจะใช่เห็ดไส้เดือน อย่างน้อยวันนี้ป้าก็เจอสองอย่างแล้วไม่เสียเที่ยวละ โอ้ยยุง ส่วนตัวนี้ก็ดอกใหญ่เลย แต่ขอโทษนะไม่รู้เห็ดอะไร ป้าจะไม่ถอนมันขึ้นมาหรอกจะปล่อยมันไว้ให้มันสวยงามอยู่ในป่าแบบนี้แหละ คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดที่กินไม่ได้ น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันกับที่ดูเมื่อตะกี้เนี่ย นู่นอีกดอกหนึ่ง น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกัน ป้าไม่ได้เดินไกลนะป้าเดินเลียบคลองเพราะกลัวหลงเหมือนกัน ฝั่งนี้จะเป็นคลอง ฝั่งขวามือจะเป็นถนน คนเดินเล็กๆน่าจะห่างจากจุดที่ป้ายืนอยู่ประมาณสักห้าร้อยเมตรคิดว่านะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แถวบ้านป้านะ ได้ยินเสียงนกร้องไหมจิ๊บจับจิ๊บจับ ดอกหญ้า สวยๆ ดอกหญ้าสวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแต่ป่าเฟิร์น เนี่ยเดินทะลุออกมาถึงทางคนเดินแล้ว สีสันของดอกไม้ป่า ตัวนี้ก็ไม่รู้เห็ดอะไรนะ แต่เขาชอบขึ้นตามต้นไม้ที่มันตายแล้วอ่ะ นี่เพิ่งขึ้นเนี่ย แข็งปกเลย เห็ดดำ ป้าจะไม่แกะนะ ให้มันอยู่ทำธรรมชาติของมันอย่างนี้แหละ เห็ดอะไรไม่รู้ บริเวณนี้ก็จะเป็นป่า น่าจะเป็นเฟิร์นนะ ป้าเรียกไม่ค่อยถูกเนี่ย สวยนะ เต็มไปหมดเลย มีคนเดินตามหลังมา ป้าเปลี่ยนเส้นทางเดินกลับบ้านแล้ว ลองเส้นทางนี้ดู ตัวนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะ แต่แก่แล้วล่ะ ให้มันสวยอยู่ตรงนี้แหละ ก็เดินไปเดินมา ออกมาทะลุตรงคอนโด แถวสู่ละ จะออกจากป่าแล้วร้อนมากเลย ถอดเสื้อแล้ว ร้อนมาก ร้อนไม่เคยเจอ เจอเด็กสองคน แต่ถ่ายให้โดนไม่ได้นะ มีความผิด เขาทักทาย ถามว่าเธอจะไปไหน บอกว่าฉันจะหาทางออกกลับไปบ้าน อืม ดอกไม้ สวยมากเลย ตอนนี้เข้าเมืองแล้ว มันเป็นอะไรที่ร้อนมาก แล้วก็ป้าไม่ได้เอาน้ำมาด้วย อู้ใจจะขาด น่าจะอีกประมาณสักกิโล น่าจะถึงบ้าน ดูบ้านเมืองเขา อยากจะบอกว่าดอกข้างหลังป้านี่หอมมากเลย แอบถ่ายของชาวบ้านเขา